เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร เขตปทุมวัน ทรงเปิดนิทรรศการแสดงผลงานของนักเรียน ภายใต้กิจกรรมแบ่งปันประสบการณ์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ครั้งที่สอง เป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงห่วงใยเด็กและเยาวชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และพระราชทานแนวทางให้จัดโครงการกิจกรรมแบ่งปันประสบการณ์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้สะท้อนหรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิด สิบเก้า ผ่านกิจกรรมการวาดภาพและกิจกรรมการเขียนเรียงความ ส่งผลให้เด็กและเยาวชนได้รับโอกาสในการพัฒนาความรู้และทักษะทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง ในปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดระลอกใหม่ ซึ่งส่งผลกระทบต่อเด็กและเยาวชน การจัดนิทรรศการในครั้งที่สอง จึงมีวัตถุประสงค์ให้เด็กและเยาวชนได้สะท้อน หรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามรูปแบบวิชีวิตวิถีใหม่ เพื่ออยู่ร่วมกันกับโรคโควิด สิบเก้า ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว โรงเรียนหรือชุมชนของตนเองผ่านกิจกรรมทักษะทางวิชาการตามความถนัดของตนเอง ได้แก่กิจกรรมการวาดภาพ กิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาไทย และกิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาอังกฤษ ในครั้งนี้ยังได้จัดกิจกรรมการประกวดและแข่งขันในระดับหน่วยงาน และระดับสังกัด ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยมีนักเรียนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมการวาดภาพ สองพันห้าสิบเอ็ด คน กิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาไทย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน กิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาอังกฤษ สองร้อยสี่ คน รวมทั้งสิ้น สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน มีผลงานที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกผ่านเกณฑ์ และมีความโดดเด่นเข้ารับพระราชทานรางวัล สามสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นระดับดีเด่น ประเภทกิจกรรมการวาดภาพ สิบสอง คน กิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาไทย สิบสอง คน และกิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาอังกฤษ สอง คน และระดับชมเชย ประเภทกิจกรรมการวาดภาพ สาม คน กิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาไทย หนึ่ง คน และกิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาอังกฤษ หนึ่ง คน ทั้งนี้ผลงานที่เข้าร่วมกิจกรรมได้สะท้อนความคิดของเยาวชน และช่วยพัฒนาศักยภาพและทักษะในด้านศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์จากการวาดภาพ และทักษะการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และเป็นเวทีสื่อสารสำหรับเยาวชนในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า